ก็ไม่เป็นไรโยม เอาตามสะดวกวันนี้มาโปรดโยมอีก อยู่กี่คนเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว แล้วนั่งทำอะไร
ตอนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรครับ
ฮะ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไร
ครับ
ทำไมจะไม่ทำ
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
ก็ไม่ทำอะไรอ๋อ
นี่นั่งนี่เชิญนั่ง
เอาโยมคนนี้
เอานั่งก่อนนั่งก่อน ครับ ครับผม
แล้วทำไมจึงไม่ทำมีคำถาม
เพราะผมตอนนี้ผมไม่มีเงินทำครับ
ไม่มีงานทำ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุผม55 56แล้วครับ
5556
ครับ55 56 57นี่แหละครับส่วนกันนี้ครับ
ไม่มีงานทำ
ครับ
แล้วปกติทำอะไร
ปกติผมก็ออกจากโรงงานไปแล้วครับ
อ๋อเคยทำโรงงาน
ครับผม
อ๋อ ค่อยเกษียณนะโรงงาน
ครับผม
เกษียณตอนอายุเท่าไหร่
อายุ55ครับ55
อ๋อ55
ครับ
แล้วมีเงินอะไรเหลือมาไหม
ก็เมียผมไม่กินเงินแค่ประกันสังคมครับ
อ๋อมีเงินประกันสังคม
ครับผมเขา
เดือนเท่าไหร่นะ
เดือนละ2,500
2,500
ครับ
2,500ก็ได้อยู่แค่2,500นะ
2,500ครับ นี่ก็เกือบจะหมดเลยครับ
ฮะ
เกือบจะหมดเลยครับเพราะว่ากว่าจะถึงสิ้นเดือนอีกโอ้โหแบบยังอีกยาวเลยครับ
อ๋อต้องรอถึงสิ้นเดือนแล้วมีเงินเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
ครับผม ตอนนี้เหลือไม่กี่ร้อยแล้วครับแล้วเรา500ได้แบบนี้
แล้วต้องไปกินเหล้าเปล่า
แล้ว
พูดตรงๆเลย
กินมั่งครับแต่ว่าผมกินไม่มากครับ
กินมั่งกินยังไงกิน
ก็กินช่วงเย็นกันแล้วก็กินข้าวครับ
อ๋อก็กินข้าว
ครับผม
วันเท่าไหร่กิน
ก็กินมาแป๊กไงแบบว่าอะไรแป๊กครับ
อ๋อแค่ขวดหนึ่ง
โอ้ยขวดมันไม่ไหวครับ
ไม่ขวดที่โพ
อ๋อ ขวดที่โพ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ็มร้อยงั้นนะ
ครับผม
อ๋อ เท่าไหร่ขวดหนึ่ง
อะไรครับ
ขวดละเท่าไหร่
ขวดนึงอ่ะขวดใหญ่หรือขวดเล็กครับ
ไม่รู้โยมโยมซื้อขวดใหญ่ขวดเล็กที่กินทุกวันนะ
ก็ขวดเล็กครับ
ขวดเท่าไหร่
65
65 บาท
ครับ65 บาทนี่ผมกินได้ถึง2 วันนะครับ
2 วันก็ถือว่าวันละ30
ครับ
30ถ้าโยมเก็บไว้เดือนละ900
เดือนละ900ก็เก็บไม่ได้ผมต้องใช้จ่าย
ไม่นี่ถ้าไม่ไปกินเหล้าก็มีเงิน 900
อ๋อ ครับผม
เห็นไหม แล้วทำไมจึงไม่เก็บ
ก็
ไปเลือกกินเหล้าแทน
มาเก็บไม่ได้ครับ
ทำไม
เพราะมันเก็บไม่อยู่ เพราะว่าผมต้อง ใช้ จ่ายครับอย่างนี้ซื้อกับข้าวมั่ง
กับข้าวเข้าใจได้
ใช่ครับซื้อหมูว่าแพงเอาโลแล้วเท่าไหร่ล่ะ
เข้าใจได้ซื้อหมูแต่ซื้อเหล้าทุกวันเนี่ยเข้าใจยาก
ครับผม โอ้นี่คือไม่ได้ทุกวันครับเป็นแบบว่าเป็นบางช่วงครับ
มันชั่ว
บางช่วงครับผมอยากกินก็กินครับ ถ้าไม่อยากกินผมก็ไม่กินครับ
เวลาอยากมันอยากไง
มันเปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปาก
ครับ
แล้วทำไมไม่กินมะนาว
กินมะนาวมันก็เปรี้ยวเลยครับ
ก็เปรี้ยวปากไง
อุ้ยเนี่ย มันเปรี้ยวปากเลยผมกินมะนาวมันก็เปรี้ยวใหญ่เลย
ก็เอามะม่วงก็ได้เอามะม่วง
มะม่วงผมฟันผมไม่ค่อยมี ฟันผมเนี่ย
หั่นหั่นหั่นไม่ต้องเคี้ยวหั่น
หั่นยังไง หั่นแล้วกลืนเลยอ่ะ
กลืนเลย
อุ้ยเหม็น
มันหายเปรี้ยวไงเปรี้ยวปาก
มันเดี๋ยวติดคอ
แพ้ท้องใช่ไหม
ไปท้องยังไง
เอาเปรี้ยวปากคุณแพ้ท้องนะ
โอ้ยผมยังไม่เคยท้อง
โอเคท้อง
โอ้โห
โอ้โห มีการว่าเปรี้ยวปาก
ก็ว่ามันชอบเปรี้ยวปากแล้วก็กินแล้วเป๊กสองเป๊กแล้วก็เลิก
แล้วหายเปรี้ยวไหม
หายครับ หายแล้วเราก็เอาข้าวกลืนเลย ครับผม
แล้วอีกกี่วันเปรี้ยวปากอีก
ยังครับตอนนี้ยัง
ยัง
เลยแต่คนที่ครับโอ้โหให้ผมเปรี้ยวปากบ่อยๆผมก็เมาดิครับ เนาะใช่ผมเมาเหรอครับ ผมก็แค่ อยากกินข้าว
แล้ว คิดว่าอนาคตยังไง
อนาคตผมอะ
อ่า
ผมก็อยู่ผมอย่างเงี้ยผมงานก็ไม่มีทำ มีแต่เงินเดือน ก็ 2,500 กว่าจะถึง 2,500 เดือนนึงก็มันจะหมดอีกแล้ว ผมก็ต้องประหยัด กินแบบไงอะ ก็กินผักครับแถวข้างทาง เพราะว่า
แล้ว
ไข่ก็กินบ้างไม่กินบ้างครับ
ทำไม
ก็มันแพง โอ้โหลูกตั้ง6 บาท
ไข่เนี่ยเหรอ
ไข่อะครับ แล้วผมก็ต้อง กินผักแล้ว ผักกับน้ำพริกอะครับ
แล้วฟันไปไหนหมด
ฟันมันหลุดเอง
เปรี้ยวปากใช่ไหม
มันไม่ได้มันเปรี้ยวปากมันหลุดเองเนี่ย
นึกว่าเปรี้ยวปาก
ฟันมันหลุดเองนะครับโอ้โหผมไปได้หาว่าฟันเปรี้ยวปาก
นึกว่าฟันมันเปรี้ยวปาก
แต่ว่ามันคือ หลุดเองอะ
อ่า
แต่ว่ากินไปก็ว่าฟันมันผุอะครับ นี่ก็เลยคิดเนี่ย
แล้วลูกเมียไปไหน
โอ้ลุงผมไม่มี
เมียไม่มีเหรอ
มี
แต่ทรงมันเจ้าชู้นะเนี่ย
แม่ โอ้ยผมไม่หล่อถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เจ้าชู้
ว่าเขาเป็นนั่น
มีกี่คนถามจริง
ใครอะ
โยมหาเมียมากี่คนผู้หญิง
โอ้เรื่องผ่านนี่ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มนะครับ
อ่า
ผมก็เยอะนะครับ
เห็นไหม
แต่ไม่ได้อยู่นะครับ
แต่ไม่ได้เป็นตัวเป็นตน
ครับผม เมื่อผ่านไปก็ผ่านไปครับ
และลูกก็ไม่มี
ไม่มีครับ
แล้วคิดไหมชีวิตบั้นปลาย
ชีวิตบั้นปลายผมก็ เลิกเหล้าแล้วผมก็ต้องหาแฟนครับ
หาแฟน
ครับผม
เปรี้ยวปากที่
ไม่ หาแฟนไว้ เพื่อข่าวแก่
<laughs> อ๋อให้มาดูแล
นี่แล้วครับผมเพื่อเจ็บไข้อะครับ
เพื่อเจ็บไข้
ครับผม
มีใครจะเสียสละเนาะที่จะมาเปรี้ยวปากกับโยมเนี่ย
ไม่รู้เลยผมก็แล้ว แต่โชคครับ
โชค
ว่าไง
โยมโชคดีถ้าได้ใครมาอยู่แต่คนมาอยู่โยมไม่
สาธุหลวงพ่อ
รู้จะโชคดีว่า
ให้ ผมโชคดีเถอะ วันนี้ขอให้ถูกหวยหน่อย
โยมไปโชคดีแต่คนจะมาอยู่โชคดีเปล่าไม่รู้เลย
ครับ เอาทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
อ้าวก็เรื่องจริง
เดี๋ยวจะหาว่าคนมาอยู่ก็ซวยสิ
ไม่เขาต้องมาดูแลเราไง
นะ ครับก็บอกให้เขามาดูแลผมไม่ใช่มา ดาวดาวอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ
เพราะว่าเงินเราก็ไม่มีแล้วไงใครที่มาอยู่กับเราเขาต้องสละจริงๆนะ
เงินเห็นว่า ใช่ครับเพราะว่า
ถูกไหม โยมไม่มีสมบัติ
เงินผมก็สมบัติก็ไม่มีมีนะครับมีอยู่นี่สมบัติ
มีอะไร
บ้านนี่
เนี่ยเหรอ
ครับ
เราจะพังเมื่อไหร่เนี่ย
อย่าเพิ่งให้พังดิ
อย่า
โหถ้าพังผมมันอยู่ไหนนะ
เกิดน้ำแรงๆมาเนี่ย
โอ้ หลวงพ่อเขาโห
เค ยท่วมไหม
เมื่อก่อนมันท่วมครับ
ท่วม
แต่เดี๋ยวนี้มันคงไม่ท่วมแล้วเพราะว่าเขาทำดีแล้วมั้ง
แล้วรั่วไหม
รู้ว่าครับ
รั่ว
รู้ว่าผมว่าแอบแอบหน่อยเพราะว่า
และ คิดว่าไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ยตอนนี้เพราะมีเงิน ไอ้มีเงินประกันสังคม
เงินเดือน ครับ
1,200
2,500 ครับ
คิดว่ายังแข็งแรงอยู่ไหมเนี่ย
วันนี้ผมมาเจ็บอ่อนแอดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอนะหมอนัดนะ
ทำไมผอมอ่ะ
เพราะผมคนในหมอเขาได้นัดเป็นเนี่ยอีก2 วัน 3 วันเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหาหมอ
ตับเป็นไงบ้างเนี่ย
หมอก็บอกเอ็กซเรย์ตับไม่เป็นไรครับ
ตาเหลืองๆแล้วเนาะ
โอ้ย
ไตเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรนะครับแต่ว่าเขา รอเอา
และเลือดเป็นไงบ้าง
ก็คือรอให้เขาจะเอาเลือดผมไป ตรวจนะครับผมต้องไปหาหมออีก2 วันเนี่ย ไปหาหมอ
แล้วโยมเที่ยวโยมแข็งแรงไหมตอนนี้
อันนี้ผมก็ พอไหว
เออ
แต่มันก็
มีหน้ามืดตาลายไหม
มีครับ ทำไปกินข้าวครับผมจะเป็นลม เพลียโอ้โหมันเพลียมากเลยทำไปกินข้าวอ่ะ
ถ้าไม่กินข้าวนะ
โหเป็นลมเลยครับ
กินก็กี่มื้อเนี่ย
เอา ก็ต้อง3 มื้อดิครับ
สามเหรอประมาณสองบางทีหนึ่ง
ครับ ผมไม่ไหวแล้วผมตายก่อนแล้ว
เหรอตายเลยเหรอ งั้นพระก็ตายหมดแล้วสิ
โอ้ อย่างเงี้ยมาพูดยังไงแล้วผมตอบไม่ได้เลย พระกินอะไรส่งมือไม่ได้
<laughs> มื้อหนึ่งก็มีสองมื้อก็มีสุดแล้วแต่
ก็มีอะไรมืออะไรอ่ะ
ก็เช้ากับเพล
เช้าก็เพลแต่
เย็นไม่มี
ตอน น่าจะมีนะ
ไม่มีมีที่ไหนอ่ะ
น่าแอบแอบตั้งแต่มาม่า
โยมอยู่วัดไหนทำจริง
ใช่
วัดตมานี่ไม่มีอ่ะ
เพราะว่าผม
มื้อเดียววัดตมา
เนี่ย
มื้อเดียวพระ
ผม
หลักๆแล้ว
แม่
ยกเว้นมีงานมีการก็สองเวลา
มันก็เป็นบางที่ครับบางที่เห็นแอบมาม่ากันแล้ว
โยมฟังข่าวมั่วไปเอง อาตมาอยู่ไม่มีถ้ามีอาตมาไม่ให้อยู่วัดหรอก
นะ
จริง
ผมไม่รู้เลยตอนนี้เพราะว่า
ศีลข้อหกเขาห้าม
อ๋อสิ่งก็หกผมจำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้บวช
เห็นไหม
ผมไม่ได้บวชแล้วตั้งแต่แม่
เจอพระขึ้นมาแล้วแหมจะใส่ร้ายพระเดี๋ยวก็ตีศอกใส่หัวล็อกเลย
ผมตาย อุ้ยแม่ผมตายไปนี่ผมก็ไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลย มันแย่ไปหมดเลย
เคยบวชไหม
ไม่เคยบวชนะครับ
เห็นไหมยังไม่รู้จริงเลยพูดไปงั้น
<laughs>
ฟังแต่ข่าวเร็วๆข่าวดีๆไม่ฟัง
ก็ ไม่รู้ว่าฆ่ากันมั่งอะไรมั่งโอ้ย มันก็ฟังกันถูกแล้ว ผมว่าแย่
แล้วโยมว่าฆราวาสก็ฆ่ากันไหมฆ่ายิ่งกว่าพระอีกพระโอ้โหอะไร
ฆ่าครับเห็นข่าวว่าพระอะไรอะเมา แล้วก็พระอะไรที่ว่าไป เป๊ะกันกับผู้ชายแล้วผู้หญิงเนี่ยโอ้โห
โอ้ยนี่มันอันนี้มันข่าว
ผมว่าเรื่องจริงก็มันถ่าย
คนเป็นแสน
เขาถ่ายออกมาเลยอ่ะ
คนเป็นแสน เพราะพี่น้องทุกคนนิสัย
โอ้มา